เขากำลังงามเลย Droopy กินข้าวบ่ กินข้าวบ่บ่กินบ่ โอ้มันคือได้มองดีแท้ว่า ฮะ มันก็ได้มองม่วนแท้ว่า เอ้ย โอ้อยู่เลยบ่ โอ้ Droopy มันคือฟินแท้ ฮะมันคือฟินยังเลยอ่ะ มันดากอ่ะ เฮ้ย อ่ะนั่งอยู่ขิงนิ่งเลยบ่าเนี่ย ดูหน้ามัน ดูหน้ามันฟินขนาด เอ้ย